การหลอมรวมกันนี่แหละมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดพระพุทธเจ้าตรัสในอปริหานิยธรรม7ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเนี่ยจะต้องหลอมรวมกัน หลอมรวมพลังกันอปริหานิยธรรม7ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมมีอะไร นะอันนี้แหละที่อาจารย์จะพาพี่น้องพิสูจน์ว่าเป็นจริงไหม ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้จริงหรือเปล่านะอปริหานิยธรรม7นี่เป็นการหลอมรวมพลังกัน ผู้คนมาอยู่รวมกันได้มาแม้มาไม่ได้สานพลังกัน เชื่อมโยงกันในการเรียนรู้ในการปฏิบัติในการ เผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ออกไปช่วยมนุษยชาตินะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอปริหานิยธรรม7พระไตรปิฎกเล่มที่10มหาปรินิพพานสูตรนะข้อที่70 71โอ้โหในปรินิพพานสูตรเนี่ยในอปริหานิยธรรมเนี่ยมีหลายสูตรทีเดียวนะ เอาเรามาดูนะ อันนี้น่าจะข้อที่70หรือ71 70อ่ะ อันนี้70แต่ว่าใน ไม่รู้จะพิมพ์5ของนักบวชเนี่ยไม่รู้70หรือ71นะ รู้สึกจะ71นะ ถ้านั่นนะพิมพ์มานี่เนี่ยจะ ใช่ไหมใครดูมา อาจารย์ว่า71นะ ใช่ไหม มหาปรินิพพานสูตรเนี่ยเล่มที่10ข้อที่น่าจะเป็นข้อที่71นะ ที่71ใช่ไหม พิมพ์ผิดนะ มีเวลามาช่วยแก้ด้วยนะดร.ยุ้ยช่วยแก้หน่อยนะ ดร.ภูเพียรธรรม นะตัวเลขตกไปหน่อยนึงนะตอนนี้เล่มก่อนๆนะเขาพิมพ์ผิดไม่ใช่อะไรหรอกเล่มก่อนๆพิมพ์ผิดแล้วท่านตรวจสอบใหม่ท่านตรวจสอบใหม่แล้ว มันเป็น71อาจารย์ก็ตรวจสอบอยู่ว่าเป็น71นะ พระไตรปิฎกเล่มที่10ข้อที่71นี่อาจารย์จะพาพิสูจน์อปริหานิยธรรม ธรรมที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยนะนี่แหละ หนึ่ง คนดีมีอริยศีลนี่มันประชุมกันเป็นเนืองนิด สอง พร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจ นี่แหละนะพร้อมเพรียงกันสมัครสมานสามัคคีกัน นะหมู่มิตรดีนี่มันประชุมกันแล้วก็เสนอดีสลายอัตตาเอาตามมติหมู่มิตรดีนะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะนี่แหละ นะอาจารย์ว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เลย นะสามไม่บัญญัติสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่ทรงบัญญัติแล้ว สี่สักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระผู้ใหญ่เป็นสังฆปรินายกและเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน คือไม่ว่าจะเป็น นักบวชหรือฆราวาสก็ตามนะพระพุทธเจ้าตรัสถึงภิกษุเถระผู้ใหญ่สังฆสมณะ ไม่ใช่ผู้มีศีรษะโล้น นะแต่เป็นผู้ที่สงบบาปน้อยใหญ่ได้ก็คือผู้ที่ปฏิบัติศีลธรรมจนชำระกิเลสได้เป็นลำดับลำดับนั่นเอง นะ และเป็นปรินายกเป็นผู้นำนายกคือผู้นำปริคือ รอบๆผู้นำที่เต็มรอบในการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์และก็ มีความเต็มรอบมีความรู้รอบนั่นเองในการพาผู้คนให้ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นี่แหละท่านให้สักการะเคารพนับถือและเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน เพราะท่านจะรู้ท่านจะมี ภูมิปัญญารู้ ทางหนีทีไล่ของกิเลสรู้วิธีกำจัดกิเลสรู้ วิธีการที่จะทำให้เกิดความเจริญความผาสุกขึ้น รู้วิธีแก้ปัญหาต่างๆรู้วิธีที่จะพาไปสู่ความเจริญความผาสุกความพ้นจากทุกข์จากปัญหาต่างๆได้ ท่านจะรู้ทางหนีทีไล่เพราะท่านเหล่านี้จะเรียนมาจากพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ แล้วท่านก็จะมีภูมิขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ นะ ซึ่งอัตกาวจราคาดคะเนเดาไม่ได้ นิปุนาละเอียดบัณฑิตเวทนียารู้ได้เฉพาะบัณฑิตคือผู้รู้แท้เท่านั้น ที่จะบอกทางพ้นทุกข์ได้ถูกตรง ห้าไม่ตกอยู่ในอำนาจตัณหาอันจะก่อให้เกิดภพใหม่เพราะฉะนั้นจะต้องภาคเพียรกำจัดกิเลสตัณหาไปเป็นลำดับลำดับ นะความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นอันมีรากเหง้ามาจากสุขลวงทุกข์จริงหรือความชอบชัง นะแบบยึดมั่นถือมั่น นะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็จะต้องกำจัดสุขลวงทุกข์จริงความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นออกไป นะ อันจะก่อให้เกิดภพใหม่คือ เกิด ที่อยู่ของกิเลสเกิด ปริมาณของกิเลสและที่อยู่ของกิเลสในจิตก็กำจัดออก เพราะมันเป็นรากเหง้าของทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ภาคเพียรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อตนเองและผู้อื่นแทน 6ยินดีในเสนาสนะป่า คือจัดสรรองค์ประกอบของป่าให้เป็นประโยชน์ นะจุดไหนมนุษย์จะต้องอยู่มันก็ต้องโปร่งโล่งจุดไหนที่ห่างออกไปหน่อยก็อ้าวมีป่ามากขึ้นจุดไกลๆออกไปก็จะเป็นป่าทึบอย่างนี้เป็นต้นนะไกลจากคนที่เหมาะควร นะก็ให้เป็นป่าทึบให้สัตว์อยู่อาศัยให้สิ่งแวดล้อมดี นะก็จัดสรรให้เหมาะควร ยินดีในเสนาสนะป่าหรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการสงัดจากกิเลสนะป่าที่สงบจากความวุ่นวายก็เหมือนจิตใจที่สงบจากกิเลส ยินดีที่เรากำจัดกิเลสได้เป็นลำดับลำดับ นะและจัดสรรองค์ประกอบของป่าให้เป็นประโยชน์ให้พอเหมาะกับชีวิตคนที่จะอยู่อาศัย 7ตั้งสติไว้ว่า ทำไฉนหนอเพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุขนะก็ตั้ง สติตั้งจิตตั้งใจการระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมว่า นะผู้มีศีลธรรมที่เป็นมิตรดี นะมีศีลมีธรรมผู้รักศีล ผู้มีศีลเป็นที่รักก็คือผู้รักศีลธรรมผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ปฏิบัติศีลถึงขั้นกำจัดกิเลสได้แล้วก็มีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ เรียกว่าจัญญาจริยาของพรหมมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นกรุณาทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่นมุทิตายินดีที่เกิดประโยชน์นะกับแต่ละชีวิตนะแล้วก็อุเบกขานะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ นะไม่ไปยึดว่ามันต้องได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะแล้วก็ไม่ยึดเป็นตัวเราของเรา ตลอดกาลมีแต่ยึดอาศัยในสิ่งที่ควรยึดอาศัยอย่างเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง นะนี่แหละจัญญาจริยาการประพฤติเพียงดังพรหม เรียกว่าทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไปพร้อมกัน นะ อันนี้นะ นี่แหละเพื่อนพรหมจรรย์ นะผู้ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ด้วยศีลด้วยการมีศีลเป็นที่รัก ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไปพร้อมกันนั้น นะ ที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดนะก็ตั้งจิตอย่างนี้ นะ <coughs> ผู้ที่มารวมกันได้ก็จงมาเถิด นะแม้ท่านใดที่มารวมกันไม่ได้ก็สานพลังกันทางบ้านนะอยู่ทางบ้านก็ติดตามข่าวคราวสานพลังกัน นะสานพลังกันนะนำเอาองค์ความรู้ไปพากเพียรปฏิบัติเกื้อกูลช่วยเหลือกันแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น พึ่งตนให้ได้แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปอันนี้ก็ได้นะเป็นพลังรวมอาจารย์ ก็จะทำอันนี้ มีทั้งพลังรวมที่เป็นรูปธรรมชัดเจนอยู่ในพื้นที่และมีทั้งเครือแหเครือข่ายที่สานพลังกัน นะเครือแหเครือข่ายเครือแหมันจะมีแก่นมีจอมแล้วก็มี นะมีนัยยะของพีระมิดไปด้วย นะ แล้วเป็นทั้งเครือแหเป็นทั้งเครือข่ายที่สานพลังกัน แล้วก็ดูซิจะเป็นยังไงนะ ผู้ที่ยังไม่มาขอจงมาเถิดผู้ที่มาแล้วขอจงอยู่เป็นสุขนะ ก็ภาคเพียรปฏิบัติให้ถูกตรงนี่แหละพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ก็จะอยู่อย่างเป็นสุขได้ นะมีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกันเราพึ่งตัวเองเต็มที่แล้วก็มีน้ำใจเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะมันก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น อาจารย์ว่าท่านใดได้มาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำหรือได้ติดตามเนี่ยจะเห็นปาฏิหาริย์ต่างๆเยอะเหมือนกันนะด้านจิตใจด้านร่างกายด้านเหตุการณ์ จะเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งขึ้น โอ้โหปฏิบัติถูกศีลนะดียังไงปฏิบัติผิดศีลร้ายยังไงเนี่ยจะชัดเจนแจ่มแจ้งนะ ขนาดเด็กๆก็จะถามเขานะเด็กๆเขาก็จะมาเรียนกับอาจารย์เด็กนักเรียนเข้ามาเรียนกับอาจารย์นะสัปดาห์เรา ชั่วโมงหนึ่ง 1-2 ชั่วโมงเขาก็มาเรียน นะเขายังอาจารย์ถามว่า มาอยู่ที่นี่นี่มาปฏิบัติศีลเนี่ย มีใครได้เห็นมาตลีเทพบ้างไหมนะอาจารย์ว่านะมีใครได้เห็นวิบากดีร้ายบ้างไหมโอ้โหทุกคนยกมือเหมือนกันหมดเลยเห็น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 เหมือนกันนะโอ้ขนาดเด็กนักเรียนก็ยังเห็นเลยนะแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง ผิดศีลก็ร้ายเขาว่างั้น ทำถูกศีลแล้วก็ดีนะ เขาก็เห็นนะว่าเวลาผิดศีลนี่อาจารย์ถามนี่เวลาใครผิดศีลแล้วเจอเรื่องร้ายบ้างมีบ้างไหมโอ้ทุกคนยกมือเหมือนกันหมดเลยมีเหมือนกันนะ แล้วพอกลับใจได้แล้วมันเรื่องร้ายลดลงมีไหมเรื่องดีเพิ่มขึ้นเขาก็ว่ามีนะโอ้เขาว่ามีนะ เข้าท่าเหมือนกัน และอาจารย์ก็ถามเขาเหมือนกันนะว่า มีบ้างไหมอะไรที่เราเคยติดเคยยึดเคยชอบนะมันเป็นสิ่งไม่ดีที่เราเคยชอบอ่ะแล้วเราลดละเลิกได้อย่างสบายใจอ่ะพอลดละเลิกไปได้ลดละหรือว่าเลิกได้แล้วมันไม่รุนแรงเหมือนเดิมอ่ะแต่ก่อนโอ้โหถ้าไม่เสพนี่ทรมานมากเลยโอ้โหทุกข์มากถ้าไม่ได้ดั่งใจหมายทุกข์มากเศร้ามากเลยนะแต่แล้วตอนนี้เนี่ยแม้ไม่ได้ดั่งใจมันทุกข์น้อยลงเศร้าน้อยลงมีไหมเขาก็ตอบนะมีเขาว่ามี โอ้ดีจังเลยนะ อาจารย์ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะ ในการ ที่อาจารย์แล้วก็พี่น้องเนี่ยจัดองค์ประกอบแล้วก็องค์ความรู้เนี่ยสอนนักเรียนวิชชารามของเราเด็กนักเรียนของเราชั้นพื้นฐานส่วนชั้นของอุดมศึกษานี่ของเราเรียนกันเต็มที่ทำกันเต็มที่อยู่แล้วอันนี้เห็นผล เท่าที่ประเมินดูเนี่ย โอ้เห็นผลกันเหมือนกันนะแต่ละท่านแต่ละท่านก็เห็นผลชัดเจน มาตลีเทพออกฤทธิ์ชัดเจน นะ ทั้งด้านดีด้านไม่ดีนะถูกศีลก็เห็นด้านดีผิดศีลก็เห็นด้านร้ายเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหม เห็นนะโอเคนะเนี่ยเอาประเมินหน่อยสิท่านใด เวลาผิดศีลเห็นด้านร้ายบ้างขอดูมือหน่อยสิเอาเพียบเลยเอาเวลาถูกศีลเราเห็นด้านดียกมือหน่อยสิมีไหมโอเคเอาชัดเจนนะเอาตกลงนะผู้ใหญ่นี่เห็นชัดเจน นะนักเรียนอุดมศึกษาของเราวิชชารามเห็นชัดเจนนะวิชาจรณะสัมปันโนโอ้อาจารย์ชื่นใจนะพี่น้องเห็นวิบากร้ายชัดเจนนี่นะชื่นใจ นะนักเรียนวิชชารามก็ยังเห็นนะอาจารย์ก็ชื่นใจนะนักเรียนเล็กๆอ่ะนักเรียนตัวเล็กๆของเราขั้นพื้นฐานก็เห็นนะ เวลาผิดศีลเจอเรื่องร้ายเวลาผิด ถูกศีลเจอเรื่องดีทั้งจิตใจร่างกายเหตุการณ์ นะ อาจารย์ชื่นใจที่ นะสามารถถ่ายทอดความรู้แล้วก็จัดองค์ประกอบและถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องได้เห็นผลอันนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสในสัมมาทิฏฐิ10ข้อที่4องค์ความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์นั้น จะต้องเข้าถึงสภาพปฏิบัติศีลสมาธิจนเกิดปัญญาปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนเกิดญาณปัญญาได้สัมมาทิฏฐิคือ อัตถิสุขตาทุกขตานังกัมมานังพลังวิปากโก ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วแล้วมีอยู่ ชัดเจนถึงวิบากของการทำดีระดับถูกศีล ระดับชำระกิเลสได้เป็นลำดับลำดับมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเป็นลำดับ แล้วก็ นะผิดศีล นะคือเสพกิเลสนี่มันเป็นยังไงนะผลมันเป็นยังไงถูกศีล นะทำดีคือถูกศีลเกิดผลดียังไงนะ ทำไม่ดีคือผิดศีล นะมันเกิดผลร้ายอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าความรู้ความเข้าใจอย่างนี้แหละจะพาชีวิตเราพ้นทุกข์ได้ นะความรู้ความเข้าใจแบบนี้จะพาชีวิตเราพ้นทุกข์ได้แล้วก็เป็นพลัง นะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ นะเป็นพลังช่วยเหลือเหนี่ยวนำผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ นะอันนี้ในมหาจัตตารีสกสูตรพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ชัดเจน นะชัดเจน